ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ ตอนนี้
พอโผล่มาแล้วปรากฏว่าเสื้อในหลุด
กลุ่มของผมเล่นน้ำกันอยู่ที่สระว่ายน้ำนะครับ
หัวนมโผล่เลยอ่ะน้ำโผล่ขึ้นมา
นะครับ
ดีอย่างเล่นดีอย่าง
อ่ะ มาได้ออก
นะครับ อัดวิดีโออยู่นะครับ อัดวิดีโออยู่
เย้
ครับ
เย้
ได้ออกแล้วได้ออกแล้วมาพี่เพชรมา
เล่นอะไรอ่ะ
มาด้วยกับได้ออกกันดิได้ออก
ฮะ
ได้ออกได้ออกค่ะ
แบ่งฝ่ายแบ่งฝ่าย
8 คน โหแล้วฝ่ายนี้ไม่มีคนว่ายน้ำเป็นแล้วทำไงวะ
ไม่เดี๋ยวดูตามสถานการณ์
เล่นอะไรกัน
อ่ะพร้อมยัง
เล่นโยนลูกบอล
พร้อมนะ
เล่นเหมือนเด็กเลยนะครับ แต่ละคนที่แบบ <laughs> อายุกลายเป็นเด็กเลยครับวันนี้
สองสอง
สี่ สองสี่
ออก มา
ตามไม่ยังมีเรือยัง
เอาไปยิงชุบ
มีเรือยังไม่รู้คันยักษ์อ่ะ
ไปยิงชุบ
ช่วงนี้เราก็
เอายิง
เล่นน้ำสระเพื่อรอเรือแคนูนะครับ เพราะเรือแคนูเนี่ยจะ แขกเอาไปเล่นกันจนเต็ม
อะไรอ่ะ
เรามาช้าไปเรามัวแต่ไป
ทีมเรากับเจ๊สี
ที่ทานเสด็จไปที่หาดทานเสด็จ
ไม่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ได้ออกมาสองคนอ่ะเป่ากันเดี๋ยวไม่น้ำมนต์กับพี่ติ๋มต้องเป่าถ้าใครแพ้อยู่ฝ่ายเราใครชนะอยู่ฝ่ายเจ๊
กลับมาก็เกือบ5 โมงแล้ว
อะไรวะ แล้วก็เป่าไว้
อ่ะ เก็บอยู่ฝ่ายเราเอาสองที่เหลืออ่านได้ออกที่เหลืออ่านได้ออก
อ๋อเขาจะเลือกอยู่ทีมเขา เร็ว น้อยออก
เอาใหม่เอา
น้อยออก
ออก น้ำมนต์ออกมาก่อน
ไอ้นั่น
นานออกมาก่อนอาที่เหลือสามคนอ่านได้ออก น้อยออก
เอาสิออก
อ่ะพี่ออมกับนางเป่ายิงชุบกันและสองคนนี้เป่ายิงชุบกันใครแพ้อยู่ฝ่ายเราใครชนะอยู่ฝ่ายเจ๊หนึ่งสองสามเราแพ้
ตายแล้วโอยิงตุ๊บ เอา ชุบ แพ้
อยู่ฝ่ายเราใครชนะอยู่ฝ่ายเจ๊
แพ้อยู่ฝ่ายคนแพ้มานี่
คนที่แพ้อยู่ฝ่ายเราใครที่ชนะอยู่ฝ่ายเจ๊
มาพี่ออมมา
ออมสินไปนู่น
พี่ออมมา
อ๋อเท่ากันแล้วนี่สี่
เอาลูกบอลไม่ ให้เขาไปมา
อ่ะโอเคทีนี้ในทีมเราอ่ะใครจะเป็นคนถือห่วง
ตายแล้วทีมนี้มีแต่หมูทั้งนั้นเลย
เอาไป
ก็ป้าออมถือห่วงใช่ไหม
พี่เบนจะถือห่วงหรือให้คนไปแย่งบอล
เพราะฉะนั้นก็คือหมายถึงว่า
ถือแล้วทำไงก็คอยรับลูกบอลไปแย่ง
เอาไป
คนที่ถือห่วงอ่ะ
คนว่ายน้ำ ไปแย่ง
คนที่ถือห่วงก็จะต้องถืออยู่แล้วต่างฝ่ายก็จะส่งตัวแทนมาคอยปัดไม่
อยู่ทีมเราต้องอยู่ทีมเรา
เอาครับเข้าใจกติกาไหมครับ
ให้ลูกมาลง อ่ะ
เรียกบอลอะไรเรา
ก็ตัวสูงสูงปัดสิ
ครับ นี่คือกติกา <laughs>
ความอ้วนมันไม่เกี่ยวหรอก
เข้าใจกติกาไหม
อันนี้มันคือเหมือนกับคล้ายๆแชร์บอลน้ำ
อ่ะ ฝ่าย เรา เพราะฉะนั้นฝ่ายนี้ใครเป็นคนถือห่วงพี่เพนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝ่ายเราก็ตกลงกันกับใครจะอยู่ฝ่ายฝั่งไม่ให้
ไปปัดนานแล้วกัน
ไปปัด นั่นอยู่ฝ่ายใคร
เฮ้ยเท่ากัน
นั่นอยู่ฝ่ายเราเหรอ
เรา
นั่นอยู่ฝ่ายเราเหรอ
แพ้อยู่ใครอ่ะ
อยู่นี่
แม่ก็ต้องมาปัดฝั่งนี้สิไม่ให้ถังนู้นเขาเข้ายิงเข้าเรา
ฝ่ายเราครบไหม ถูกไหม อันนั้นเขาฝ่ายตรงถูกแล้วนั่นแหละอยู่ต่อหน้าเพราะว่าพี่เฮนเป็นฝ่ายตรงข้ามเราไง
พี่ออมมาอยู่นี่
พี่ออมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ทางนู้นเขาต้องหาคน
พี่ยาวห่วงมา
งงเว้ย พี่ออมอยู่ตรงนี้
ออมขอแพ้อยู่ฝั่งที่มน
พี่ออม ก็อยู่ฝั่ง พี่ออมแพ้อยู่ที่
ไม่ใช่
แพ้เหรอ
หนู
นี่คุณน่ะชนะ
เนี่ยเอาพี่ออมชนะหรือแพ้
พี่ออมแพ้หนูชนะ
ก็สี่ไงโอเคถูกแล้ว
เท่ากันอ่ะ
ก็ถูกแล้วสี่
ถูกแล้วถูกแล้ว
สี่
ถูกแล้วถูกแล้วพี่ออม
เอาพี่ไปฝั่งโน้น
เล่นได้ยังเล่นได้ยัง
อยู่ฝั่ง พี่ออมมาอยู่นี้เดี๋ยวกัน
อ่ะพี่ติ๋มไปทางนู้นไอ้นานอยู่ฝั่งเรา
หนูแพ้ หนูเป็นตัวปั่น
อ้าวเรือว่างแล้ว
เรือได้สอง
สองคายัก
สองพยัค
ลำใหญ่ลำหนึ่งแล้วก็ลำเล็กลำ
ลำเล็กกี่คน
ลำใหญ่ได้กี่คนคะ
สองสามคนได้ครับ
แล้วลำเล็กสองเหรอ
ลำเล็ก คนเดียว
ว้าย
อ้าวงั้นรอไม่เป็นไรเอาลำเล็กปล่อย
คนเดียวรอรอ
งั้นเดี๋ยวก่อน
ไป
เอาลำใหญ่ก่อน
เราเล่นนี้ก่อน
ของพี่มี8อะทำไงให้เล่นไปพร้อมกันอะ
คนเดียวไม่
ต้องแต่ว่าพี่เขาเล่นลำ
อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ได้ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ได้
มีเพราะมีคนพายไม่เป็นสองสามคนอะสองสามคน
จริงๆก็พายไม่เป็นหมดเลย
เดี๋ยวก็วนไปดูนั่นน่ะ
เดี๋ยวเล่นนี้ก่อนก็ได้เอาไม่เล่นก็ได้เราไม่ลงทะเลนะ
ไม่เราเล่นนี้ก่อน ไม่เสีย ฝ่ายใครฝ่าย
ฝ่ายคุณนั่นแหละ
เอาฝ่ายเราสี่ฝ่ายนั้นสี่
เอาฮะ
สี่โอเคครบ
โอเค
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
หก 6 โมงเย็นไม่มืดไปเหรอวะ
ต้องขอฝ่าย
สงสัยไม่ได้เล่นแล้วไอ้คายักเนี่ย
พี่ติ๋มไปอยู่คอยปักไม่ให้
มีตัวกันสองคนแล้วนะ
เข้าห่วงเหรอ เดี๋ยวดิพี่ติ๋มอยู่ฝ่ายเราใช่ไหม
เออ
เพราะฉะนั้นพี่ติ๋มอยู่ฝ่ายเราตรงนี้คอยปักไม่ให้ทางนู้นเขาโยนมา
เอาเฟี้ยงไปนม
แล้วไอ้นานเลยไปฝ่ายนู้นทำไมอ่ะ
ไอ้นั่นมันชนะไงมันก็เลยแพ้
แพ้ ไปอยู่ทีมเรา
เอาแพ้เอาเดี๋ยวก่อน
พี่ออมชนะ
เอางั้นพี่ออมก็ต้องไป
งั้นพี่ไปอยู่ฝั่งนู้น
<laughs> ยังไม่ได้เล่น
ไม่
มาทางนี้ก็ได้มาทางนี้
พี่ออมอยู่พี่ไม่ต้องเป็นคนปั่น
งงว่ะ
แต่หนูว่าเป็นพี่จะไปปั่นฝั่งนู้น
อ๋อโอเคถ้างั้นพี่ติ๋มคอยถือห่วง
เออถูกไหม
พี่ติ๋มคอยถือถูกแล้วแล้วว่าจะได้หมูสามตัว
ถูกแล้ว ว่าจะได้
<laughs>
งั้นพี่ปัดปิยนันท์คอยปิยนันท์คอยมาปัด
นานต้องมาอยู่ฝั่ง
ไอ้นี่ไอ้นานปัด
สิ
นี้มาปัดไม่ให้
อยู่ตรงออมพี่
นันต้อง
ทางฝั่งโน้น
อย่าปัดพี่ติ๋ม
คอยปัดนันน่ะต้องคอยมาปกป้องเรา
ยิงเราโน่นพี่เพนมาปั่นฝั่งนู้น
ปัดฝั่งตัวเองก็ได้
ก็นี่อ๋อนี่ฝั่งพี่เขาใช่ไหม
แต่ละคนงงกันหมดแล้ว
พี่อ้อมถูกแล้วเขาถือหัวแล้ว
ใช่ตกลงพี่ออมเป็นฝ่ายใคร
ฝ่ายพี่หลีชนะเออ
ฝ่ายพี่หลี
และนางมาเป็นฝ่ายเรา
อ้าวแล้วนันจะมาป้องกันทำไมอ่ะ
นางก็ต้องมาปัดฝ่ายนู้นไม่ให้ยิงเข้าฝ่ายเราถึงจะถูก
เรา เออ นันน่ะต้องไปคอยแล้วพี่เพนอยู่ฝั่งนี้
แล้วเพนน่ะก็ต้องไปปัดฝ่ายเพน
ฝ่ายใครฝ่าย
โอเค
ไม่ให้คนฝั่งตรงข้ามตี
ฝ่าย ใช่ โอ้ยเสียเวลา
หมดเวลาพอดีหนูอ่ะฝั่งตรงข้ามกับพี่หนูจะต้องพยายามที่จะเข้าห่วงพี่เพน
เพน ต้องอย่าให้เรายิงเข้าคุณ
อ่ะหมดเวลาแล้ว <laughs> หมดเวลา
เอง
คนใหญ่ยังต้องโดน
บอกแล้วว่ามันได้
สาม
พี่เพชรจะ
เดี๋ยวดูสาธิตให้ดูดูสาธิตพี่ คอยถือห่วงนะพี่เพนคอยอยู่ฝั่งคอยปัดไม่ให้หนูอะโยนเข้าแล้วอ่ะพี่เพน
เราคอยปัด
สมมติว่า
ไม่ไอ้คนถือห่วงอ่ะมันต้องคนตรงข้ามแต่ว่าคนปัดจะต้องไปฝ่ายโน้น เออต้องไปอยู่ฝ่ายโน้นพี่ติ๋มจะอยู่ฝ่ายโน้น
ออมก็ไม่ต้องรับ
เออ
พี่ก็งง
คนถือห่วงต้องเป็นอีกฝ่ายนึง
หมดเวลาแล้ว
ไม่ใช่
เมื่อกี้ถูกแล้ว หมดไปโยนฝั่งนู้นไอออมก็ไม่รับอ่ะ